อีกสักหน่อยไหม
เฮ้ยมาสเตอร์มาสเตอร์
หนึ่งตีหนึ่งตีลงกับเราแบบตรงหัวเลยอะอีกตีหนึ่งลงข้างหลังมุมนี้มุมปิดหรือเปล่ามุมอับปะเนี่ยโอ้โหมันได้มุมข้างบน
ก็แตกก็แตก
อุ้ย
มีมี
โอ้โหไม่อยู่พอดีเลยหลบไปปั๊มก่อนเลยปั๊มก่อนลงไปแล้วลงไปแล้วหมอลงไปแล้วหมอไม่ชุบนะลงไปยิง
น็อก
เหลืออีกตัวเดียวข้างบน
เฮ้ย
เออพี่คานไปหาดิพี่คานไปหามันน่าจะปิวอะ
อยู่วัน
ชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
เป็นแบบว่า
พี่หลบตรงนี้มันกำลังชุบอยู่มันกำลังชุบอยู่มันชุบเสร็จแล้วอีกตีจะมานะนี่ไงหมอชุบแล้ว
เลยซื้อเลยไม่งั้นก็ซื้อสกอตใหญ่ปืนไม่ต้องซื้อรอเก็บของไว้เอา
โอ้ดูมันได้ปืนเลยแล้วดูพี่ได้ปืน อาร์ อี สี่สิบห้า <laughs> ก็ดี
มันมีอีกเด้
เยอะแยะ
เออ
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
ครับได้นะแบตอันหนึ่ง
เฮ้ยตังไม่ตลักไอ้มาเลยตรงนั้นรอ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 
ผมไปตุยผมไปตุยผมไปตุยมันกำลังตึงปัง
ตรงนี้ไม่เห็นเลยเออล่าล่าสุดตรงนี้ล่าสุดตรงนี้แต่เราเราวางตรงนี้ให้ด้วยแล้วกัน
ไปแล้ว
เบคอนจากข้างหลังอีกว่ะ
รีบดูจากตรงนี้เลยก็ได้ดูอุ๊ยมีคนมา
มันชุบกันอ่ะ
ตรงไหนอะ
ข้างนอกข้างนอก
อุ๊ย
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยววะ
บอสอยากเข้าไปเพื่อนแต่บอสกลัวเพื่อนเข้า
ปั๊มแป๊บนึงนะ
โอ้ยโอ้โหชุบชุบเพื่อนอยู่หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูหมด
โหดอีกตีมา
ใช่เหมือนตีใหม่มา
โอ้ย
ไอ้นี้ทำมก
ลองลองทางนั้น
พี่ปั๊มแป๊บนึง
โดนบายนะถอยกลับมาก่อน
อยู่ข้างนอก
อุ้ยโลมากที่โดนขา
สวย
ล้ม
ก็แตกก็แตก
มนเจ็บ
ฟันพี่ฟันฟันฟัน
เช็ค
ไม่มีอะไร
ล่างแคก
ไม่มีไม่มีใครพูดว่ากูเจ็บแน่
อุ๊ยอุ๊ยตีใหม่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 
เอาทีนี้เอาทีนี้พี่
โอ้ โอเคโอเคโอเคพี่โดนข้างหลังยิงโดนข้างหลังยิงแป๊บนึงพี่ปั๊มนะ
โอเค
อยู่ข้างในนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่มีอีกตีหนึ่ง
ๆโอเคก็ได้
เอ้าหายไปไหนวะ
โอ้
ไปแล้ว
พี่สามตัวเนมมีพี่สามตัวเลยเนมดูดูที่กูโดนเนม
พี่ไม่รู้ว่าหายไปไหนแต่ที่รู้ๆคือเมื่อกี้พี่โดนข้างหลังเขาเจ็บมากเงียบไปหมดแล้วอะคือหมายความว่าไงวะ
แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ที่อยู่หลังเราอะ
อืม
ไม่รู้อะ สีไอ้นั่นน่ะเจ็บมากนะตัวที่เมื่อกี้นี้ที่วิ่งหนีไปอะ
มันไม่ได้พูดอะไร กินได้กูก็ไม่ให้หรอก
หกสาม มันโดดลงมันโดดลง ขึ้นภูเขา
เห็นละตัวนึง
เห็นตัวเดียวอ่ะเห็นตัวเดียวอะ
อ่ะฮะ
แป๊บนึงนะขอคุย
หายไปไหนวะ
แอบไปแล้วปะ เฮ้ย
ปลาแหวนเหรอ
ไม่แหวนในตัวอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนปาระเบิด
อ้าวหายไปไหน
ในเมือง
เขาบอกเลยแบบนี้
ถ้าไม่ได้วิ่งขึ้นไปแล้วก็คือนั่งแอบอยู่แถวเนี้ยแหละ
งงอยู่วะ
เขาเขาเขาหนีไปแล้ว ใช่
ว่าทำไมมันกระโดดนิดเดียวเอง ทำไมกระโดดไม่ไกลเหมือนกันเลยอัพผิดหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเพื่อน
ที่ไม่มีชิวใหญ่ต้องไปหา
ผมมีอยู่อันหนึ่งอะ
ในยิงกัน
แบ่งได้อันหนึ่ง
เก็บเก็บไว้อ่ะโอเค
ดรอปมันนะ
ผมเอาเองอันเนี้ย ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อยู่บิด
นัวกันเลยอะ
อือฮึ จบแล้วปะ อย่างวะ
ยัง
ล้ม
นี่นี่
ล้มไปนะ
มาแล้ว
ก็แตกข้างบน โอ้ซากตัวนั้นซากเลยนะฟิวอะ ซากปะวะ
ฟินิกซ์ก็ฟินิกซ์อ๋อไม่ทัน
เอาแต่
ไม่เป็นไร
ในสกายดันมา
อ๋อ เพื่อนหนีละ
อ่ะที่มันบวกกันตรงนั้นนะ
หนีหนีหมดแล้วคิดว่า
เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงอยู่นะ
เอาเหรอตายละพี่ไม่รู้
ใช่ไหม อ้าวหาย เสียงตีนพี่บอกเอ้ยมีตีใหม่มา
มีเลดเหรอ
นู่นนู่นนู่น
ลงมาเพิ่งลงมา
อยู่บนเต็มใครจะตาย
เฮ้ย เฮ้ยกลับมา อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัวข้างหลังสองตัว
ฮะ
สองตัวหลังมาหลังมาหลังมามันกลับวาร์ปมาแป๊บนึงพี่ปั๊ม
ตรงฝั่งนู้นนะ
พี่ปั๊มแป๊บนึง ต้องออกว่ะ อีกแล้ว
อยู่อยู่นี่ล่าสุดมี
เอาออกพี่
อุ้ยเฮียตรงผมมี น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ตรงผมมัน
ไปไหนแล้ววะ
นี่นี่
ไอ้ฟิวมันหายไปเลย แป๊บนึงพี่กำลังไปช่วยนะเดี๋ยวพี่ปั๊มแป๊บนึงนะทางกันอะ เฮ้ย
เสียงเสียงเสียงเขาเจาะผนัง
ช่วยผมดีช่วยผมดี
พี่กำลังไปกำลังไปกำลังไปนายนายอยู่ไหนอยู่ไหน
เสียงเขาเจาะเออเสียงเขาเจาะผนังคนข้าง เสียงเสียงเขาเจาะกำแพง
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ ตายไปซะ
ข้างๆมีอีกใช่ปะเมื่อกี้ โหมันเยอะจังวะคน
นั่นน่ะดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ไม่ไหวแล้วขอเก็บของก่อน
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไปเดี๋ยวผมไป ทำไมผมตัวผมมันก็กระโดดไปไกลเลยวะผมอัพไม่ อัพไม่โดน
อุ๊ย ทุบ
เอา
เฮ้ยมันแหวกแล้วตีนะมันแหวกแล้ว
ตีไว้
เข้าวงปะ มันไปไหนอะ
เข้าวงเลยว่ะพี่
ได้
อยู่นี่ตัวนึง
ฮะ
เห็นตัวหนึ่งมันแอบอะไรไม่รู้เนี่ยตรงนี้
อ๋อข้างล่างเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวผมกลับไปดีกว่า
แม่พามาเล่นเดี๋ยวดิ เอาพามาปะ อ่าเอาเอา มา กูเล่นอเล็กซิงงละ เอ้ยเดี๋ยว หยกปลอมไม่ใช่หยกเก๊
ที่ปั๊ม กำลังไป
มีคนชุบมีคนชุบข้างล่าง
ล่างไหนวะ
อุ้ย
โอ้โหจิบเบียร์
อืมไม่มี ออฟนะออฟ
เข้าวงก่อนดีกว่าพี่
ได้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 ไปไปไป
อ้อมขวาไปเหรอใช่ปะ
ผมมีแบกผมมีแบก
ไปไหนอะมีแหวกไหมแหวกตรงไหนแหวกตรงไหน
เอาไม่ใช่แบกไม่ใช่แบกไอ้เหี้ย
ต้องเลย
เออ
บันเทิงละ อ้อมอ่ะ
ได้นะอ้อมได้นะ
อ้อมเลยปะ เอ้าอ้อมไหน
ไม่ได้เอาแหวกมาด้วย แหวก
ไม่มีแหวกอะมีแต่
แหวกขน
ถือที่ ถือที่ชุบเฉย
สองตัวเลยตรงนั้น ตัวเลย ขึ้นมาข้างบนแล้วเข้ามาในใจแล้ว หลังไหนหลังก็
แล้วก็โดดขึ้นไปไหม
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ก่อม่วงจิบบี้ โหโห
มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน
อืม ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมาตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ถ้ามึงใจถ้าคือถ้ามึงใจเย็นขึ้นนี่คือได้อยู่เหมือนกันแต่นี่คือยิงนัดหนึ่งแล้วเหมือนนัดหนึ่งมันยิงคุย
ไปเลยเดี๋ยวผมปั๊มแบตจะตามไป
เออ เอออย่าหลายใจอยู่วะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยมันดัก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โห
น้องหนึ่ง
วงแรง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 
วงมาแล้วไปเลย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  ถือวงโคตรแรง
อุ้ยโดนไฟสวยละผมจะตาย
ไรไอ้กับทิ้งอยู่
อืมเจ็บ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 
เอ๊ะเดี๋ยว มีอะไรแบบร้อง
มันปั่นไปไหนวะละ
โอ้โหผมบ้าเลยแม่งดักรอแม่ง
ข้างบน นิ่งไว้พี่นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
โอ้ยมาอยู่กันคนได้โบ
ยาพี่หมดละ โก
มันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่พี่
อยู่ในบ้านแล้ววะ มียามียาเล็กแบ่งพี่ปะสักอัน
มีพี่มี เอายาใหญ่ได้ปะ
ได้อะไรก็ได้
แป๊บหนึ่งมันมันเล็งอยู่
เล็กใหญ่ได้หมด
นิ่งไว้พี่นิ่งไว้มันเห็นนะ
เดี๋ยว
มันอยู่หลังคามันเห็นแล้วมันส่องมาแล้ว
ฮะเออ ที่หลบอยู่อะหลบมุมอยู่ตีบันไดอะ พี่ว่ามันต้องมามุมแถวนี้แน่เลย
แบบมีไฟกระพริบตรงหน้าจอแล้วก็หายกันแล้ว
มีห้าตี
ไอ้ตีนั่นน่ะ ให้มันยิงตีอื่นละให้มันยิงไป
อาจจะกลายเป็นอะไรที่หลบง่ายมากแต่คนใช้
นี่ไงมีคนวิ่งเห็นป่ะตรงนั้น
แต่กูแต่กูไม่เคยหลบได้เลย เพราะกูเล่นมอชั้นเหี้ย
มันเห็นเราปะวะมุมนู้นอะ
โอ้ยร้อยหนึ่งไม่ตายเต็มตัว
อยู่ในวงด้วย ข้างบนลมละ
ปล่อยมันก่อนพี่มันรับให้มันรับให้
อ่า ดูมุมนี้เหอะแจ็คพี่ว่ามึงมาแน่แล้วมุมเนี้ยตรงเนี้ยขอบขอบเนี่ย
พี่ดูข้างบนบ้านนะเดี๋ยวผมดูมุมมุมนี้
อ่าฮะ มันยังส่องอยู่บนบ้านส่องอยู่
บนบ้านมันอยู่ได้ปะน่ะ
ได้หน่อยหนึ่งบนหลังคาแล้วก็ในบ้านด้วย
ไม่มันเห็นเราแล้วไอ้ตีนี้มันเห็นเราแล้ว
ตรงนี้ได้ปะวะ ไม่ได้
อืม
บ้านเดินเข้าบ้านละตีนั้นยัดกันละสองตี
เออเออแล้วนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยมันออกไม่ได้
ที่มีแบตใดสักลูกปะ
เอ่อ เอ่อหนึ่งอันนี้นี่มีให้ลูกหนึ่ง
สวยพี่
แอบในรู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซ็กกำลัง
พี่มันมันมันชิดมันชิด
โอ้โหอันติด้วย อยากถามมันว่ามันจะไม่ยิงกันจริงๆใช่ไหม
แอบแอบแอบ
ที่มีสิทธิ์ถามป่ะว่ามันจะไม่ยิงกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ทำได้ วอลทะลุได้
บีบแล้ว
ในต้องในต้องเล่นเดินยัดเลยอะ
อุ้ยจะแตก อยู่ในบ้านอีก
ลองลองฟัง
ไอ้ปั๊ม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 โอ้สโมกว่ะ ต้องไป
นี่พี่มานี่มานี่
ไหวอยู่หรอวะ <chuckles> นั่ง
อยู่นี่อยู่นี่ กูเลยกูเลย กูทุกคน ด่วนเพราะวันนี้ไม่ได้อยู่ ยาวเลยยาวเลย ยาวยาวได้ได้ได้ยาวเลย
อุ๊ย โอ้โฮ โอ้โฮ สอง ตัว
เอาที่ยาว ข้ามไปเลย
ไม่รู้จะทำยังไง
แนม ลอยหน่อยดิ
คือแบบ ไม่มีที่ให้อยู่อะ
สุดแล้ว
แล้วมันก็ไม่ยิงกันยิงกันไม่จบแล้วก็แอบ
ไม่อะไรก็ได้แต่พยายามทำเสียง มีรอซักไหม
บันเทิง
ไอ้ตี้นี้ที่ยิงเรานี่หว่า จิบบี้อะ
ไม่มีวะ
อือฮึ
มิดเลย
Report มันดิ
โอ้โห
<chuckles> หมั่นไส้
บวกสองร้อย